เป็นห่วงแม่ค่ะ ยิ่งยัน
เอ้ย
ทาขอโทษ
ไม่ดี เดี๋ยวของแม่ฟัง หนูเป็นห่วงแม่เรื่องอะไรคะ
เรื่องหนู เรื่องห้องหนูมีงูค่ะ
แล้วแม่ต้องเข้าไปห้องนู้นเหรอคะ
ไม่ให้แม่เข้าไปห้องหนูค่ะ หนูอยากให้แม่เข้าไปห้องหนูเพราะว่าหนูรักแม่
แต่แม่ต้องเข้าไปเอาชุดให้หนูนี่คะ
ใช่ค่ะ
งั้นหนูเป็นห่วงแม่ไหม
เป็น
ถ้างูกัดแม่หนูจะทำยังไง
เดี๋ยวหนูไปพร้อมแม่ค่ะ
ไม่เป็นไรแม่ไม่ให้หนูเข้าไป
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าแม่เป็นห่วงหนู
เพราะว่าเดี๋ยวงูกัดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
งูแลบลิ้นนะคะ
ไม่ดีใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่สุภาพ
ใช่งูไม่แลบลิ้นหรอกเดี๋ยวน้ำปั่นบอกงูไม่ แลบลิ้นให้เดี๋ยวน้ำมันเอานกหวีดไปด้วย
เราไปทำอะไร
เอาไปเรียกงูไม่ เอาลิ้นออกมา
อืมทำไมถึงไม่ให้งูเอาลิ้นออกมาคะ
เพราะว่างู เป็นคำ อนาไม่สุภาพ
แลบลิ้นไม่สุภาพใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นคำไม่สุภาพ
แล้วปั่นจะบอกงูว่าอะไรถ้างูเอาลิ้นออกมาอย่างเงี้ย
บอกว่างูไม่อยากเอาลิ้นออกมาน้ำมันพูดเสียงดังๆค่ะพูดพร้อม กันนะคะ งูไม่เอาลิ้นออกมา จะไปที่ไหนก็ไปเลย ไปในป่าก็ได้ ในป่ามีอะไรหมดเลยที่เป็นลายกัดมากเลย ไปเร็ว แบบนี้เดี๋ยวน้ำมันจะเรียกให้
อืม